หนึ่งหมื่นสี่ ตอนนี้มีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบโล ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ก็ก็ช่างมันเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบโลค่ะ อ่ะเริ่มเลยไป ขอให้ได้เถอะจะได้เอามารีวิวเลย เฮ้ย เฮ้ย ขอให้ได้เถอะ หนึ่งร้อยสี่สิบโลตอนนี้ สาธุ ผู้ชายจะโหวตไหม ธนูสายลม จบ ยังไม่ได้ ตัวเขียวๆเหมือนกัน อืม เอาใหม่ เออ พ่อมด เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบโล พ่อมดอีกแล้ว อย่างน้อยก็ขอเศษหน่อยก็ได้ เหลือร้อยสิบโล โอ้ สาธุ ถ้าชีมาหาฉันแปลว่าชีชอบฉัน ผู้ชายแอบชอบ เน่สองพิมพ์ ผู้ชายแอบชอบฉัน ยังไง ของพิมพ์เลยนะ มันต้องมีบ้างสิ ออย epic ทวิสลี่ สองพิมพ์เลยนะ สักหน่อยเถอะ ผู้ชายมาเลย epic เพื่ออะไร ฮึม ไป มาตัวเดียวเลยนะกล้าหาญ ไม่มองหน้าเลย อีแม่มด ได้มาอีกพันหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็ เหลือร้อยโลอ่ะ ไป มาหน่อยค่ะ ตาแดงเวอร์ เหลือผู้ชายจะไม่โหวตรอบเนี้ย ปกติผู้ชายเกมนี้จะชอบมาหาฉันไม่ใช่หรอ หรือชีคนนี้คือจะยิง ไม่แม้แต่มองหน้า ไอ้ธนูลมมันยิงเหรอ ปกติผู้ชายเขาหาเวอร์นะ ฉันเนี่ย ผู้ชายในคุกกี้รันคิงดอม หอยเคอตาหวานหนึ่งพิมพ์ ไม่รู้แหละฉันชาร์จพลัง มาไหมผู้ชายชอบไหม Oh my god เอ้ย มาล่าค่ะ เหลือเจ็ดพัน เจ็ดสิบโล ตาแดงอีกแล้ว ไม่ให้เศษเลยอ่ะ กล้าหาญตัวเดียว ไม่มองหน้าเลย เศษก็ไม่ให้ ได้ร้อยโลแล้วเนี่ยได้นกมา กิจกรรม ตาแดงอีกแล้ว ไม่ให้เศษเลย ไอ้นี่มันยิงเหรอ อุ้ย ตาหวาน สักสิบพิมพ์เลยค่ะปึ้ง หนึ่งพิมพ์ ชาร์จพลังฉันชาร์จพลัง ขอโทษ ความสวยเรามันไม่ดึงดูดหรอ คือเราไม่ใช่เทสของนางหรอ มาหน่อยค่ะ ปกติผู้ชายเนี่ยโหจะเข้าหาเวอร์ แต่ชีคนนี้คือยังไง โอ๊ย มีแต่ชะนีมีแต่ชะนีเข้าหา เพื่ออะไรคะ จะหมดแล้วนะ ตาแดง โอ้โหเพิ่งได้มาเศษหนึ่ง ดีเหรอ เออ ตาแดงพ่อมด หมด เกลี้ยง จบ จบจริง เดี๋ยวไปเก็บเพิ่ม สามพันสุ่ม เริ่มเริ่ม สามพันสุ่ม อุ๊ย หรือว่า หรือว่า หนึ่งพิมพ์ ฉันว่าตัวเนี้ยแหละเนี่ยแหละฉันว่าใช่ ใช่ฉันว่าใช่ เจอตัวมาแล้วนะคะ ปึ้ง โอ้ย ยังอีก อ่ะอ่ะ ต่อต่อ อีพ่อมอส อ่ะหมดละ มาเถอะ อุ้ยตาหวานเวอร์ มาให้ความหวังเวอร์ไอพวกเก้งอ่ะ ดูดูอีพวกเก้งมันให้ความหวังอ่ะ คือมาตาหวานใส่เธอเดี๋ยวก่อน จริงจังหน่อย ขอคนไม่เล่น ยังไง ปึ้ง โอ๊ย พวกเก้ง ดูซิ ยังไม่มาเลย ร้อยแปดสิบแล้วดูซิ ดูซิ โอเค ไม่หันหน้ามาเลย หันมาหน่อยก็ได้ โอ้ ฉันว่านะ เฮ้ย สองพิมพ์ตัดอ่ะ ฉันว่านะ หรือว่าวันนี้ฉันจะได้รีวิวชิละ ได้มาเศษหนึ่งด้วย เฮ้ย โอ้ โดนัท และอีกพิมพ์หนึ่งล่ะ ขอเถอะ ฮะ อ๋อปะการัง จบ ได้มาอีกเศษหนึ่งตรงนี้ โอเคค่ะ เหลืออีกห้าสิบอ่ะอ่านี่เนี่ย อีกห้าสิบโลสี่สิบโล โอเค น้อยมากอีกนิดเดียวเองอะมาค่ะอีกสี่สิบโลใกล้จะการันตีแล้ว วันนี้ไม่เปิดกล้องนะคะ วันนี้คือ แอบแบบ ไม่แต่งหน้า ขอนั่งมอมมอม เวลาตาหวานอะ หนึ่งพิมพ์จ้าขออนุญาตข้ามเลยอุ้ยแล้วชีมาเลยเหรอ แรงมาก โอ้แล้วชีเป็น epic โอ้ย ลาเต้ หน่อยนะ นี่ใกล้จะการันตีแล้วนะคะ รู้สึกว่า รอบแรกนะชีจะไม่ออกก่อนเลย หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ก็คือเกลือ อ่ะไปค่ะอีกสอง สองรอบ ขอแบบสักหนึ่งตัวได้ไหม โอเคตาหวาน ขอสักหนึ่งตัวก่อนการันตีได้ไหม ไหนลองแบบกดพิมพ์ดูแอนิเมชันเผื่อมันจะ boost พลัง ขอได้ไหมสักหนึ่ง อ่ะ ดูสิ ออกมาหาฉันเถอะ ฉันก็แบบทุ่มสุดตัวให้เธอแล้ว ทุ่มสุดตัวในที่นี้คือ เก็บของฟรีมาเปิดอะ เออ แต่เขาก็เติมพาร์ทเติมอะไรให้นะ ไม่โผล่มาให้หน่อยเลย เนี่ย epic ไม่ยอมโผล่มาเลย ถือธนูเหมือนกัน แต่คนละธนูอ่ะ หน่อยปะ โอ้ย อีกรอบเดียวจะการันตีแล้วนะ ไม่ออกจริงดี อีเน่ โอ้โห ตาแดง อีนี่มันเล่นตัวนะอีเก้งคนเนี้ย ฉันจะไม่พอใจแล้วอ่ะ เอาการันตีมาเลย แหม คิดว่าตัวเองอยู่สูงสุดห่วงโซ่อาหารหรือยังไง ทำตัวเม็ดเยอะ เดี๋ยวเหอะนะ แล้วฉันขึ้นดาวได้หนึ่งดาวตลกมาก น้อยมากคือไม่ออกเลย ฉันมีอีกพันหนึ่งลองกดสิ มาไหม โอ้โห ไม่มองหน้าเลย พอแล้วค่ะนะคนเนี้ยหล่อนคิดว่าตัวเองแบบหล่อเท่มาจากไหนหรอ หาฉันถามหน่อย แม่ทำมาเป็นแอคท่าแอคทาง โอ้ย
โบยบินไปตามสายลม
ดูดูดูโอ้ย เล่นตัวเยอะ เนี่ยแล้วดูเนี่ยฉันได้จากกิจกรรมแจกหนึ่งตัว แล้วก็การันตีหนึ่งตัว ไม่เคยเจอชีเลยนอกจากนั้น เกลือสุดๆ ขอให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหม ให้กำลังใจในความเกลือของเราหน่อยได้ไหม วันนี้ขอจบการสุ่มไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะสุ่มชีอีกหรือเปล่าว่าชีเม็ดเยอะมาก ขอตัวไปก่อนค่ะไปละ บาย